เส้นตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้
ผู้ใดคะเฮีย
ฮะ
ไผค่ะคนนี้
อะ
เออ
อะไม่ต้องตอบดอกค่ะ อุ๊ย เมียน้อยอ่ะ
เมียหน่อยสิเป็นหยังคะเขาก็หักฉันคือกันค่ะ
เมียน้อย
เมียหน่อยก็มีหัวใจได้ค่ะ
เอ๊ะใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะเด็กกันทุกคน
เป็นตาหน่อยให้
หน่อยได้ซื้อดอกอย่างอื่นไง
เอาสิมันเจ้ากันเชี่ยกันเถอะนะเดี๋ยวก่อนจะไปเซ็นเอกสารข้าวเดียว
เส้นอะไร
เฮียสิไปใส่
เอา
เอามาทางไหนมึงมาหากูเลยมึงมาเนี่ยไม่มึงไม่แค่กู
วันเฮียกลับมาก่อนเฮีย
บักดังมือบเอ้ย
เลย เฮ้ยผมมีชุดแสง
เฮ็ดกับสารไปยากน้ำสู่ตัว
ได้สิบ่แล้วจักเทีย
นี่ติเมียหลวง บ่แปลกดอกเขาถิ่มเขาถิ่มมาหาฉันเนี่ย
เธอ หรือเธอว่ารู้จัก ว่าเขาคือคนหัก ของเฮา มาแต่โดน เธอ คือจังหน้าด้านหน้าทน แอบชัด แอบ ขอเบิ่งอีหยังกัน
ตบมือข้างเดียวสิดังตี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบสำนัน แต่ที่เขาบอกว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวันแล้วเธอสิให้ฉัน เหตุจังได้
แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้
แล้วสิให้เหตุจังได้ ก็หัวใจ มันหัก
สินข้อสามเคยท่องอยู่บ่ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก
ก็อยากขอแค่ฉันได้หักบอกแค่อีหยังทั้งนั้น ตบมือข้างเดียวสิดังตี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบสำนัน แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวันแล้วเธอสิให้ฉัน เหตุจังได้ แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ เฮาเลิกบ่ได้กะคนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เหตุจังได้ กะหัวใจ มันหัก
สินข้อสามเคยท่องอยู่บ่ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก
อยากขอแค่ฉันได้หักบอกแค่อีหยังจังนั้น
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้
แล้วสิให้เหตุจังได้ กะหัวใจ มันหัก
สินข้อสามเคยท่องอยู่บ่ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก
อยากขอแค่ฉันได้หัก บอกแค่อีหยังทั้งนั้น
แต่ฉันบ่ให้หัก
แต่ฉันสิหัก เธอ